พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ได้อัญเชิญจบลงไปแล้วนั้น อัญเชิญในบทสุเราะห์อัลฮุจรอต ซึ่งเป็นบทสุเราะห์ในลำดับที่ 49 บทสุเราะห์นี้ ได้ให้ความสำคัญด้านจริยธรรมมารยาทในสังคม ที่มีผลกระทบต่อผู้อื่น อันเป็นการปูพื้นฐานที่มั่นคงไว้ สำหรับสังคมที่มีเกียรติสังคมที่ดีงาม อีกทั้ง ได้กล่าวปรามไว้ด้วยสำนวนที่น่าระทึกใจ สามารถปลุกความรู้สึกให้เกิดความหวั่นไหวได้ โดยโองการอายะห์ที่ถูกอัญเชิญอ่านไปนั้น มีความหมายโดยสรุปดังนี้ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณี ผู้ทรงเมตตายิ่ง และหากมีสองฝ่ายจากบรรดาผู้ศรัทธาทะเลาะวิวาทกัน พวกเจ้าก็จงไกล่เกลี่ยระหว่างทั้งสองฝ่าย หากฝ่ายหนึ่งในสองฝ่ายนั้นละเมิดอีกฝ่ายหนึ่ง พวกเจ้าก็จงปรามฝ่ายที่ละเมิด จนกว่าฝ่ายนั้นจะกลับสู่พระบัญชาของอัลลอฮ์ ฉะนั้นหากฝ่ายนั้นกลับสู่พระบัญชาของอัลลอฮ์แล้ว พวกเจ้าก็จงประนีประนอมระหว่างทั้งสองฝ่ายด้วยความยุติธรรม และพวกเจ้าจงให้ความเที่ยงธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายเถิด แท้จริงอัลลอฮ์ทรงรักใคร่บรรดาผู้ให้ความเที่ยงธรรม แท้จริงบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกัน ดังนั้น พวกเจ้าจงไกล่เกลี่ยประนีประนอมกันระหว่างพี่น้องทั้งสองฝ่ายของพวกเจ้า และจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด หวังว่าพวกเจ้าจะได้รับความเมตตา ศรัทธาชนทั้งหลาย ชนกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยชนอีกกลุ่มหนึ่ง บางทีชนกลุ่มที่ถูกเยาะเย้ยนั้นจะดีกว่าชนกลุ่มที่เยาะเย้ย และสตรีกลุ่มหนึ่งอย่าได้เยาะเย้ยจะดีกว่ากลุ่มที่เยาะเย้ย และพวกเจ้าอย่าได้ตำหนิตัวของ เองและอย่าได้เรียกกันด้วยฉายาที่ไม่ชอบ ศรัทธาชนทั้งหลาย พวกเจ้าจง ให้พ้นจาก ของการสงสัย แท้จริงการสงสัยบางอย่างนั้นเป็นบาป และพวกเจ้าอย่าสอดแนม และบางคนในหมู่พวกเจ้าอย่านินทาซึ่งกันและกัน คนหนึ่งในหมู่พวกเจ้านั้นชอบที่จะกินเนื้อพี่น้องของเขาที่ตายไปแล้วกันนั้นหรือ พวกเจ้าย่อมเกลียดมัน และจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิดแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษผู้ทรงเมตตาเสมอ คำสอนที่ได้รับจากอัลกุรอานเรื่องที่หนึ่ง อัลกุรอานได้กล่าวปรามผู้ศรัทธาในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคม โดยห้ามปรามการรังเกียจ ความโกรธแค้น สิ่งที่นำมาซึ่งความแตกแยก ทะเลาะวิวาท และนำไปสู่การโกรธเคืองกัน การไม่เข้าใจกัน การแก้แค้น และทำลายความเป็นพี่น้อง พระองค์อัลลอฮ์จึงทรงกล่าวประโยค จงประนีประนอม จงไกล่เกลี่ย และจงมีความเที่ยงธรรม เพราะการประนีประนอมเป็นปฐมบทของการได้รับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ เรื่องที่สอง สันติภาพการปรองดอง เป็นข้อบังคับสำหรับมุสลิมทุกคน ไม่จำกัดเพียงกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดเท่านั้น สังคมที่มีการทะเลาะวิวาท สังคมที่เกิดความแตกแยกกัน จนหาความปรองดองซึ่งกันและกัน และหาความสุขในสังคมไม่ได้ ย่อมเป็นสังคมที่ถูกกีดกันจากพระเมตตาของพระเจ้า และการให้ความสำคัญของความเป็นพี่น้องในอิสลาม ความเป็นพี่น้องร่วมชาติ เพื่อแสดงออกถึงความรักความผูกพัน อันเป็นมิตรภาพที่มีให้กัน ประชาชาติจะยังคงอยู่ได้ต้องมาจากความสามัคคีของคนในสังคม ความเป็นพี่น้องในอิสลาม ความเป็นพี่น้องร่วมชาติ ถือได้ว่าเป็นความโปรดปรานจากพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ อันเป็นสาเหตุทำให้การใช้ชีวิตของสังคม มุสลิมนั้นมีความสงบสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า เรื่องที่สาม ผู้ศรัทธาจำต้องปลีกตนให้ห่างไกลจากการกระทำที่แสดงถึงการขาดความเป็นผู้ดีมีศีลสัตย์ และให้หลีกเลี่ยงต้นเหตุของการขัดแย้งกัน นั่นคืออย่าได้เยาะเย้ยดูหมิ่นดูแคลนลบหลู่ใส่ร้ายป้ายสี และประณามผู้อื่น ซึ่งถือเป็นการละเมิดขอบเขตของผู้อื่น ยิ่งเย้ยหยันผู้อื่นมากเท่าใด ยิ่งเป็นอันตรายมากขึ้นเท่านั้น เพราะผู้คนทั้งหลายมาจากแก่นแท้เดียวกัน การประจานคนอื่นเท่ากับประจานตนเอง เรื่องที่สี่ หลักแห่งอันอิสลามห้ามมิให้นินทาลับหลัง ซึ่งอาจเกิดจากปาก จากการใช้สัญลักษณ์ ภาพเขียน เลียนลบหลู่ การสงสัยแคลงใจ หรือมองพี่น้องไปในแง่ร้าย อิสลามสอนให้คิดดีและห้ามการคิดร้าย อย่ามองผู้คนเพียงแค่เปลือกนอก เพียงแค่ผิวเผิน หรือเพียงแค่วันนี้ที่เป็นอยู่เท่านั้น อิสลามยังถือว่าการนินทาลับหลังเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกด้วย พร้อมทั้งได้เรียกร้องผู้ศรัทธามาสู่จริยธรรมและคุณธรรมอันประเสริฐในการเตือนมิให้นินทากัน ซึ่งการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนแห่งอิสลามนั้น ย่อมทำให้สังคมมีความสงบร่มเย็น พระดำรัสแห่งพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสสมจริงแล้ว